อเคครับสวัสดีครับผมป๊อบวุฒิชัยนะครับวันนี้จะมาไลฟา์ในหัวข้อเรื่องเจาะลึกสาหล่ายคอยล่านะครับคอยล่าพืชธรรมชาติที่ทรงคุณค่าทางยานะครับผมป๊อบวุฒิชัยเป็นแอดมินเทจดออร์แกนิกคอยล่าไทยแลนด์แฟนคลับนะครับก็ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าสินค้าหมดชั่วคราวพอดีขายดีจนหมดนะครับแล้วก็สินค้าที่สั่งมาล็อตหน้านะครับกำลังมาจากผู้ผลิตที่ไต้หวันนะครับกำลังมาถึงคาดว่าจะไม่เกินกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับ โอเคก็วันนี้เป็นไลฟ์ประจำวันที่27เดือนมกราคม2564นะครับข่าวสารที่ผ่านมาตั้งแต่การไลฟ์ครั้งที่แล้วจนมาถึงวันนี้นะครับสำหรับการไลฟ์ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่อง PM2.5 โควิด19และคอรลรล,ล่ามีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ ที่เราได้โพสตลิงก์วิดีโอไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเรายังคงเจอกับตัว pm 2.5ที่ยังคงยังคงเต็มไปปกคุมทั้งประเทศไทยแล้วก็ปกคุมบริเวณที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยนะครับยิ่งโดยเฉพาะแถวที่อินเดียและจีนก็ยังคงหนาแน่นเหมือนเคย และดังนั้นคอเล่าจึงจำเป็นอยู่นะครับจำเป็นอยูอ่อย่างพิเศษในช่วงที่คอเล่าในช่วงที่ตัว PM 2 5ยังคงปริมาณสูงแล้วก็หนาแน่นนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือเพิ่มโดดได้เลยแล้วถ้าสงสัยว่าตัวคอเล่ามันมีความสัมพันธ์ยังไงกับตัว PM 2 5นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในไลฟ์ครั้งที่แล้วหรือว่าในคลิปวีโอที่เราได้ตัดไว้ในบางส่วนที่สรุปสั้นๆน,นะครับว่าทําไมเราต้องรับประทานเล่าโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ pm 2.5หนาแน่นนะครับและในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับยังมีข่าวสารที่สําคัญเกี่ยวกับเรื่องสารพิษที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทยโดยเครือข่าย เตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชไทแพนนะครับได้สรุปเปรียบเทียบสารพิษต,ตกค้างในผักพืชระหว่างนำเข้าและก็ผลิตภายในประเทศนะครับพบว่าย่ำแย่ไม่แพ้กันครับหมายความว่าไม่สามารถดีกเลี่ยงสารพิษที่ปนเปื้อนมากับผักผลไม้จากทั้งผลิตในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับเพราะว่ามีแย่ แยเท่ากันเลยโดยที่รูปนี้นะครับตัวที่ผลิตภายในประเทศก็คือ54%นําเข้า56%แล้วก็ไม่ทราบที่มาเนี่ยอีก68%นะครับดังนั้นก็ก็ระมัดระวังเพิ่มเติมกันไปนะครับสําหรับสําหรับตัวสารพิษที่ประปนเข้ามานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องพูดถึงนะครับก็คือเรื่องที่อ่า เรื่องที่อาหารเสริมนะครับที่มีการฟองร้องกันนะครับว่าสับโอวัลตสับคุณเกินเกินเออเกินที่มันจะทําได้นะครับซึ่งอันนี้เราต้องขอย้ําเพิ่มเติมกับลูกค้าของเรานะครับที่ผ่านมามีโอกาสได้ชมวิดีโอนี้นะครับว่าสําหรับตัวคอยล่านะครับที่ร้านของเราขายอยู่นะครับแม้ว่าจะจดออยอใน ในเขาเรียกอะไร,ะไรในรูปแบบอาหารเสริมนะครับแต่ว่าตัวคอร์เนล่านเนี่ยเป็นพืชธรรมชาติ100%ที่เป็นอาหารที่ทานได้ทุกวันเลยนะครับมันคือพืชตามธรรมชาติที่ได้รับการผลิตอย่างบริสุทธิ์100%ซ์นะครับผ่านมาผ่านกระบวนการที่สามารถยืนยันได้ว่ามันปลอดภัยต่อร่างกายนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่อาหารเสริมแล้วก็มันไม่ใช่ยาที่ไปเร่งกระบวนการหรือไปบังคับให้กระบวนการของร่างกายทําทําผิดปกติจากกระบวนการเดิมที่ต้องทํานะครับแต่ว่ามันเป็นพืชทั่วไปเป็นพืชตามธรรมชาติทั่วไปเลยแล้ววันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวสาลรา่คอยล่ลาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันครับโอเคครับสำหรับใครที่ ผ่านมา,มาแล้วก็มีคำถามนะครับสามารถสามารถกดสามารถโพสคำถามไว้ใต้ไลน์นี้ได้เลยนะครับโอเคครับเราไปเริ่ม,มกันดีกว่าก่อนอื่นเราขออ้างอิงหนังสือเล่มนี้นะครับไม่ใช่หนังสือนะครับเป็นวารสารเล่มนี้ที่เรา,าได้ เจอที่หอสมุดมอเกษตรนะครับชื่อว่า c คยเลล่าพืชธรรมชาติที่ทรงคุณค่าทางยางนะครับเป็นประเภทจุลสารนะครับถ้าใครสามารถมีโอกาสได้ไปที่หอสมุดที่มอเกษตรนะครับแล้วก็สนใจเรื่องโคยล,ล่าเนี่ยสามารถไปค้นอ่านเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นโดยนายแพทย์เดวิดสตีนบ็อกนะครับ เป็นประธานสถาบันการวิจัยผู้สูงอายุครับจากสถาบันเอ i n จิ้งรีเสิร์ช t i สติวนะครับประมาณนี้เราจะอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์เมื่อปี2530นะครับแปลโดยดรกิกีดานันมารีทองจุราลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ เราจะอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้ครับก่อนอื่นผมจะพาไปดูที่ตำแหน่งนำเรื่องที่ทางดรเดวิดสตีนบ็อกนะครับได้เขียนไว้ตัวน่าสนใจก็คือตำแหน่งที่ว่า,เ,าเดี๋ยวผมขออ่าน ให้ฟังเลยนะครับนายแพทย์เดวิดสตีนบ็อกเนี่ยได้พูดว่าข้าพเจ้าเริ่มสนใจอาหารเสริมเมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพและพบว่าไม่มียาหรือวิธีทางการแพทย์ใดๆโดยทั่วไปจะรักษาได้ตลอดช่วงเวลาแห่งปัญหาและความยากลำบากนี้ข้าพเจ้าเดินออกอข้าพเจ้าเดินเข้าออกร้านอาหารเพื่อสุขภาพร้านแล้วร้านเล่าเพื่อหาหนังสือ แผ่นพับนิตยสาราและใบปลปิวที่จะสามารถอธิบายสรรพุณของอาหารเสริมให้ข้าเจ้าเข้าใจและตัดสินใจได้ว่าควรใช้อะไรชนิดใดในฐานะนักชีวเคมีอายุรแพทย์และนักพยาธิวิทยารู้สึกผิดรู้สึกผิดหวังมากที่ไม่สามารถได้รับการอธิบายและหลักการใช้ที่น่าพอใจ สิ่งที่ได้มาส่วนมากจะบอกแต่ผลดีต่างๆแต่ไม่มีที่ใดเลยที่จะเสนอข้อมูลการวิจัยที่เห็นได้ชัดหนังสือและวรารสารเพื่อสุขภาพส่วนมากมักจะอ้างอิงบทความทางวิทยาศาสตร์ไว้ด้วยแต่เมื่อไปค้นคว้าในห้องสมุดก็กลับพบว่าข้ออ้างอิงเหล่านั้นไม่ตรงกันเลยจึงทำให้ผิดหวังมากขึ้นอีกและถ้าไม่ได้เป็นอขออภัยครับ และถ้าไม่เป็นเพราะข้าพเจ้าได้ตั้งใจอย่างแน่วแน่จะต,ต้องแก้ปัญหาสุขภาพของตนเองให้ได้แล้วก็คงเลิกความพยายามค้นหาความรู้เกี่ยวกับอาหารเสริมแล้วและคงจะสรุปว่าเป็นการหลอกลวงกันอย่างขนาดใหญ่เป็นโชคายของข้าพเจ้าที่ในช่วงนั้นยังไม่ปรากฏว่ามีหนังสือเกี่ยวกับคอยล่าพิมพ์จำหน่ายในร้านอาหารเพื่อสุสขภาพสักร้านเดียวและคอยล่าก็ยังไม่จำหน่ายในประเทศนี้หมายถึงสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าหากว่าคอยล่าและหนังสือด้านนี้มีจำหน่ายในขณะนั้นก็มั่นใจว่าสุขภาพของข้าพเจ้าจะคงดีขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าที่เป็นอยู่นี้แน่จากประสบการณ์ความผิดังในครั้งนั้นทําให้ข้าพเจ้าตั้งใจว่าเมื่อใดก็ตามถ้ามีโอกาสที่จะเขียนหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็จะเสนอแต่ข้อมูลที่ถูกต้องและอ้างอิงจากแหล่งที่เชื่อถือไว้ให้ได้มากที่สุดที่จะทำได้ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่ว่าใครก็ตามที่สนใจจะได้ตามไปหาอ่านได้เองในรายละเอียด,ายยดจากข้องสมุดหรืองานวิจัยถ้าท่านเป็นอายุรแพทย์หรือผู้ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพแล้วข้าพเจ้าสนับสนุนให้อาห่านหนังสือเล่มนี้และทดลองใช้กับคนไข้ของคุณแต่ต้องตระหนักว่าผลที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆและผู้ใช้ต้องใช้ติดต่อกันนาน เป็นเดือนก่อนจะเห็นผลหนังสือเล่มนี้เสร็จสมบูรณ์ในวัยไม้ผลิปี2000ปี1987นี้เอง2,500หรือ2,530นะครับปีนี้โดยที่มีการนำเอาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และผลการใช้เป็นระยะระยะมาเสนอตั้งมาเสนอตลอดทั้งเล่มซึ่งจากบรรซึ่งจากบรรดาเนื้อหาสาระทั้งหมดนี้ท่านผู้อ่านจะเห็นได้ว่า ในจำนวนหน้าที่มีอยู่ไม่มากนะักในหนังสือเล่มนี้ล้วนแต่เป็นข้อมูลที่ดีล้วนแต่เป็นข้อมูลที่เด่นและสำคัญที่สุดวันจุอยู่ถึงร้อยละ98ของเนื้อหาข้อมูลดังกล่าวนี้เป็นข้อมูลที่ท่านผู้อ่านจำเป็นต้องอ่านให้เข้าใจและนำไปใช้อย่างถูกต้องหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีสติปัญญาทั้งหลายและผู้ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพพลานามัยที่กำลังมองหาคำตอบ สำหรับการป้องกันและบำรุงรักษาสุขภาพข้าพเจ้าหวังว่าหนังสือเล่มนี้คงจะให้ความรู้แก่มวลชนทั่วไปถึงส่วนดีของคอเลราเพื่อประโยชน์โทษผลที่จะส่งผลให้บุคคลทุกคนมีชีวิตที่มีสุขภาพดียาวนานสืบไปะนะครับอันนี้จบแล้วเป็นส่วนบทนำนำบทนำเรื่องของหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับสามารถเข้าไปหาอ่านได้ที่หอสมุดมเกษตรบางเขนนะครับประมาณนี้ก็ในหนังสือเล่มนี้ในสารบัญก็จะประกอบไปด้วยคำำํานํามีบทนําเรื่องนะครับแล้วก็มีบทนําในวันนี้ที่เราจะโฟกัสกันก็นกคือในส่วนที่คําว่าคอยล่าคืออะไรนะครับแล้วก็ส่วนประกอบของคอยล่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นถ้าลูกค้าไม่ถ้าใครที่ผ่านมายังไม่อยากลงลึกเกี่ยวกับตัวสาหรายคอยล่านะครับก็ทางเรามีมีอัลบั้มนี้ให้ไปทำความเข้าใจกับตัวสาหรายคอยล่าหน่อยเบื้องต้นนะครับซึ่งอยู่ในอัลบั้มของเพจออร์แกนิกคอยล่าไทยแลนด์แฟนช์คับชื่อ Hello World นะครับตัวนี้ เคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับอันนี้เป็นตัวภาพของสาหร่ายคอรเล่าที่ใช้กล้องจุลทรรศในการถ่ายขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้ครับภาพแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของตัวหนังสือต่อไปนะครับคอรเนลาเป็นพืชสีเขียวดังปรากฏในภาพซึ่งเป็นภาพขยายจากกล้องจุลทรรศพืชน,น้ำพืชน,น้ำนี้ เป็นกลุ่มของพืชเซลล์เดียวซึ่งอยู่รวมกันเป็นหมู่หรืออาจจะมีหลายเซลล์ก็ได้แต่ไม่มีรากแท้ลำต้นหรือใบพืชน,น้ำพืชน,น้ำเซลล์เดียวขนาดเล็กนี้มีคุณค่าทางโภชนาการช่วยเสริมสร้างสุขภาพคอยล่าได้ชื่อมาจากการที่มันมีคอโลฟิลเป็นจำนวนสูงมากสูงมากกว่าพืชทุกชนิดที่เคยรู้จักกันมา นอกจากนี้ยังอุดรมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ไฟเบอร์ iber, id, id, นิวคลีอิกแอซิดอะมิโนแอซิดเอนไซม์ในวงเล็บโปรตีนที่คัดหลังจากเซลล์มีฤทธิ์กระตุ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและในสารอื่นๆโดยตัวมันเองไม่เปลี่ยนแปลงมี CGF ที่ย่อมาจาก Collagen a c o t h Factor และธาตอื่นๆอีกหลายชนิด โคยลามีมาตั้งแต่สมัยพีแคมเบียนเป็นเวลากว่า2,500ล้านปีมาแล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่มีนิวเคลียสแท้ภายในเซลล์การที่มันมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ได้แสดงให้เห็นขออภัยครับการที่มันมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความคงที่ของการเกิดและการจเจริญเติบโต ความแข็งแกร่งและลักษณะพิเศษของกลไก DNA คุณสมบัตินี้สำคัญยิ่งต่อการสมานบาดแผลในคนการศึกษาพืชเซลล์เดียวชนิดนี้จึงจะช่วยให้เราเข้าใจการทำงานของเซลล์เนื่องจากว่ามันเป็นพืชขนาดเล็กมากเบยองลิงปรากฏอย่างนี้นะครับจึงเพิ่งค้นพบ คอเล่าเป็นคนแรกในปีคริสตศักราช2,190ขออภัยครับในปีคริสตศักราช1,890นี้เองก็เป็น100ปีแล้วนะครับที่คอเล่าถูกค้นพบมาแต่ว่าตัวคอเล่าเนี่ยมีมานานมากกว่า2,500ล้านปีแล้วนะครับในยุคทีแคมเบียนครับ เริ่มเริ่มต่อกันเลยนะครับคอ e เลรามีผนังเซลล์ที่แข็งแรงก็มีผนังถึง3-3ถึง3ชั้นนะครับจึงช่วยป้องกันไม่ให้ตัวมันเองถูกย่อยทําลายในปีอยุดไม่ทำลายเพราะว่าเดี๋ยวเราก็าเดี๋ยวจำจำ,จำภาพนี้ไว้เพราะว่าในสภาวะแวดล้อมในช่วงนั้นนะครับแม้ว่าคอเลราที่คอ e เลราเกิดขึ้นมาได้เพราะว่ามันมีผนังที่หนามากนะครับถึง3ชั้นในการป้องกันไม่ให้ ตัวซันฟิวลิกหรือกดที่ที่เกิดจากอากาศที่เป็นพิษจากการที่เท่าทานภูเขาไฟที่พ่นออกไปนะครับแล้วไปผสมน้ําแล้วก็ตกลงไปในน้ำดังนั้นน้ําในนี้ก็มีความเป็นพิษอยู่สูงนะครับแม่จะเป็นน้ําจืดก็าตามดังนั้นคอยล่าจึงมีผนังเซลล์ที่แข็งแกร่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันถูกย่อยสลายจากกดหรือว่าสารพิษพวกนั้นนะครับอันนี้คือขยายความเพิ่มเติมในประโยคนี้ ก็ในปี1,977จึงมีผู้เริ่มใช้คอยล่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพในสหรัฐอเมริกาเมื่อมีการค้นพบวิธีแตกผนังเซลล์หรือที่เรียกว่าไดโนมิวอาหารเพื่อสุขภาพนี้จึงย่อยได้ง่ายขึ้นก็คือก่อนหน้านี้ที่ไม่สามารถนำมาเป็นอาหารได้นะครับเพราะว่าผนังมันแข็งแกร่งมาก แต่ในปี1 9 7 7เนี่ยมีคนเริ่มเริ่มแตกผนังเซลล์มันได้เขาจึงเอามันมารับประทานได้นะครับแล้วเขาก็ขยายความได้ว่าอันนี้คือหนังสือที่เขียนในปี2530นะครับก็คือตอนนี้มาผ่านมาประมาณ50ปีแหละเอ้ย3ประมาณ30ปีแล้วมีเทคโนโลยีอื่นๆที่สามารถแตกผนังเซลล์ได้ที่ ดีกว่าเยอะนะครับแต่ว่านี้เป็นหนังสือที่สร้างขึ้นที่เขียนขึ้นเมื่อปี2 3 4่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออ่านต่อเลยวิธีการไดโนมิลนี้สามารถแตกผนังเซลได้ถึง95ผลิตภัณฑ์คอยล่าชนิดอื่นๆที่มีอยู่ขนาดนี้แตกผนังเซลล์ด้วยวิธีฟอกขาวและใช้ความร้อนซึ่งวิธีเหล่านี้ทำให้คุณค่าทางโภชนาการเสียไปได้มากง่ายผนังเซลล์นี้เองที่ทำให้คอยล่าเป็น สารเพียงอย่างเดียวที่มีคุณสมที่มีคุณลักษณะพิเศษมันช่วยในการกำจัดสารไฮโดรคาร์บอนและสารโลหะที่เป็นพิษออกจากร่างกายของเราและยังช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันโรคอีกด้วยคอยลาเป็นอาหารเสริมที่จำหน่ายมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นประมาณถึงปีละถ0ึ0งพันตันจากผลการค้นควา้าเราจะพบว่า คอยลลานั้นมีส่วนประกอบที่มีคุณค่าต่อสุขภาพ4อย่างได้แก่ค o l ลอโรฟิลลผนังเซลล์วิตามินวิตามิน A อเบต้าคอเลทีนและ CGF คอยลลานี้มีประโยชน์ต่ออวัยวะและเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บจากสาเหตุหลายๆอย่างคอยลลาจึงได้รับขนานนามว่า เป็นตัวปรับสภาพที่ยิ่งใหญ่เพราะช่วยให้การทำงานของร่างกายกลับคืนสู่สภาพปกติคอยล่ามีจำหน่ายในรูปของเม็ดขนาดเล็กชนิดผงหรือชนิดน้ำซึ่งเรียกว่า CTF จำนวนที่รับประทานตั้งแต่1-30เม็ดต่อครั้งโดยเฉลี่ยแล้วถ้าเป็นการรับประทานเพื่อป้องก,กันโรคเพื่อคงสุขภาพที่ดีไว้จะรับประทานครั้งละ5เม็ด ภายหลังอาหารหรือระหว่างอาหารภายหลังอาหารหรือระหว่างเวลาอาหารแต่ละมือ้อ15-20ถึง20เม็ดต่อวันในระยะเริ่มแรกที่ใช้คอเลาผู้ใช้ต้องไม่หวังผลชั่วข้ามคืนโดยปกติมักจะเห็นผลข้างมักจะเห็นผลหลังใช้ได้3เดือนแต่อย่างไรก็ตามตัวข้าพเจ้าเองเห็นผลการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ภายในเวลา2วันเท่านั้นเช่นท้องไม่ผูกและลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็นนอกจากนี้เมื่อใช้ CGF แล้วแผลเปื่อยอันเนื่องมาจากเบาหวานก็หายเร็วขึ้นผู้ใช้บางคนอาจรู้สึกว่าตนเองดีขึ้นในทันทีขณะที่บางคนอาจรู้สึกดีหลังใช้ไปแล้ว6เดือนหรือนานกว่าน,นั้นยิ่งใช้คอเลราน,นานเท่าใดผู้ใช้ก็ยิ่งได้รับประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นโอเคครับ ก็ไลน์นี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของย้ําว่าหนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นเมื่อปี2530นะครับดังนั้นในยุคนั้นก็จะมีวิธีการแตกผนังเซลล์แล้วว่าแล้วการวิจัยหรือว่าข้อมูลการวิจัยคอร์ไวที่มีเพิ่มขึ้นก็หลังจาก30ปีที่ผ่านมาก็มีการพัฒน,นามา อย่างสูงนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าในส่วนหลักการที่ว่าในระยะเริ่มแรกที่ใช้คอยล่าผู้ใช้ต้องไม่หวังผลชั่วข้ามคืนแล้วก็มักจะเห็นผลหลังใช้ได้สามเดือนนะครับยังคงยังคงเป็นสากลเพราะว่าแล้วก็เป็นมาตรฐานทั่วไปที่ใช้กันอยู่นะครับที่สามารถใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าส่วนอื่นก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเน้นย้ำว่านี้เป็นข้อมูลเมื่อ30ปีที่แล้วนะครับ โอเคในส่วนของไลน์นี้เราก็จะขอพูดประมาณนี้ก่อนแล้วก็ถ้าใครสนใจอ่านนังสือเพิ่มเติมที่ส่วนที่เหลือนะครับก็สามารถเข้าไปหาอ่านได้ที่หอสมุดมหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับชื่อคอยเล่าพืชธรรมชาติที่ทรงคุณค่าทางยานะครับเป็นจุลสารรหัสนี้นะครับ สามารถเซิร์ชได้ว่ามันอยู่ชั้นไหนแถวไหนนะครับก็ที่สรุปได้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของก็สำหรับคนที่สนใจเริ่มาทานควายล่าแล้วนะครับเริ่มคิดจะทานควายล่าแล้วนะครับเราเราเน้นย้ำว่าถ้าทานควายล่าที่ไม่ปลอดภัยนะครับ มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีดังนั้นถ้าจะเลือกคอยล่าต้องเลือกจากคอยล่าที่ผ่านมาตรฐานการรับรองผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะครับทั้ง USDA Organic ออร์แกนิซึ่งตัวคอยล่าที่เราเลือกคือของฟอร์ิโกเนี่ยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้ผลิตเดียวในโลกที่ใช้นำแร่ธรรมชาติที่สะอาดไม่มีการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมนะครับ และยังเป็นผู้ผลิตรายเดียวในโลกที่มีศิณสมาัเทคนิคยการแปรเซลล์วอลนะครับซึ่งอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับที่ที่ทาง f o b i c o มีแล้วก็เราเลือกเขานะครับเพราะว่าเขาสามารถาแตกผนังเซลล์ของตัวคอยล่าออกมาได้โดยที่ยังยังคงความออแกนิกไม่มีการปนเปื้อนของสารพิษ โดยเฉพาะลูกหานักลงไปนะครับโอเคครับก็ในส่วนของไลฟ์วันนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้นะครับ